กรุ๊ปเลือดของมนุษย์บวกเลือดเอเลี่ยนหรือมนุษย์ต่างดาว จากการถูกลักพาตัวเพื่อดัดแปลงพันธุกรรมทำให้เกิดลูกผสมของเผ่าพันธุ์ต่างๆส่งผลต่อกรุ๊ปเลือดในร่างกายของมนุษย์ทั้งแปดกรุ๊ปเลือดและพอมนุษย์มีเพศสัมพันธ์กับคนที่มีกรุ๊ปเลือดที่แตกต่างกันแล้วเกิดมีลูกในตัวลูกจึงก่อให้เกิดกรุ๊ปเลือดที่ขยายใหม่ไปด้วย คือกรุ๊ปเลือด A B A B และ O รีบวกบวกหรือรีลบ A A บวก B B บวก A B A B บวก O O บวกส่วนกรุ๊ปเลือด A กรุ๊ปเลือด B และกรุ๊ปเลือด เอ บี ทั้งหมดนี้จัดว่าเป็นชนพื้นเมืองดั้งเดิมของโลกที่ถูกสร้างขึ้นโดยนักวิทยาศาสตร์ของจักรวาลโดยแท้จริง ส่วนกรุ๊ป O เป็นต่างดาวหรือกรุ๊ปเลือดของมนุษย์ต่างดาวนำโดยชาวอานุนนากิ ส่วนกรุ๊ป D เป็นโปรตีนถูกสร้างขึ้นโดยชาวอานุนนากิเพื่อผสมพันธุ์กับมนุษย์โลกและชาวอนันนากิเหล่าเรปทิเลียนสัตว์เลื้อยคลาน นี่คือเหตุผลที่เราทุกคนมีเลือดผสมของสัตว์เลื้อยคลานที่ซับซ้อนเพื่อการอยู่รอดเฉพาะในส่วนของสมองของเราพร้อมกับนีโอคอร์เทกซ์คือการคิดอย่างมีเหตุผลและสมองลิมบิกคือสมองทางอารมณ์นั่นเอง ทั้งหมดเกี่ยวกับเลือดตามคำจำกัดความคือมนุษย์โลกที่มีความพิเศษ จากการตรวจสอบพบว่ากรุ๊ป ดี บวกคือใครก็ได้ที่มีเลือดกรุ๊ปนี้ทำให้ยากต่อการทำสมาธิยากต่อการสร้างความสามัคคีความสม่ำเสมอความคิดที่สงบสุขสม่ำเสมอคือยากขึ้นถ้าคุณมีเลือดกรุ๊ป ดี บวกแต่นั่นก็คือผลของการตรวจสอบและวิจัย ปัจจัยค่า อาร์ เอช และแอนติเจนพิเศษภาคพื้นดินโลกกรุ๊ปเลือดแอนติเจน บี โอ โอ บวก เอ บี บวก เอ บี อาร์ เอ บวก บี บวก ศูนย์บวก บี และ โอ เราจะมาพูดถึงกรุ๊ปเลือดผสมเอเลี่ยนมนุษย์ต่างดาวหรือลูกผสมที่มีอยู่ในทางร่างกายทางกายภาพแต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของจิตวิญญาณที่แท้จริงของเราที่เข้ามาอาศัยวิ่งรันอยู่ในร่างกายนี้มันคนละส่วนกัน ต้องแยกให้ออกระหว่างระบบเลือดที่อยู่ภายในร่างกายทางกายภาพหรือกายเนื้อของเรากับจิตวิญญาณที่สูงส่งว่ามันคนละส่วนกัน รูปกายเนื้อของเรานี้ถูกสร้างขึ้นจึงเป็นเพียงแค่หุ่นเชิดหรือหุ่นยนต์ที่มีมันสมองเลือดเนื้อและระบบประสาทเป็นส่วนประกอบซึ่งไม่ใช่ตัวตนของเราที่แท้จริงจิตวิญญาณที่แท้จริงของเราแค่มาอาศัยอยู่ในร่างกายนี้เพียงชั่วคราวเพียงเท่านั้นพอร่างกายผุพังหรืออ่อนแอแตกหักไปก็ใช้การไม่ได้คือเสื่อมสลายหรือตายปือถือเป็นเรื่องปกติแต่จิตวิญญาณของเราไม่มีวันตายมีความเป็นนิรันดร ส่วนแอตมาหรือจิตวิญญาณคือตัวตนที่แท้จริงของเราที่มาวิ่งรันอยู่ในร่างกายทางกายภาพของเราอีกทีหนึ่ง แอตมาหรือจิตวิญญาณของเรามีความเป็นนิรันดรไม่มีวันตายแยกตัวมาจากแหล่งต้นกำเนิดพระผู้สร้างหลักและเคยมีประสบการณ์ที่มากมายมาจากดาวอื่นโลกมิติอื่นหลากหลายนั่นเอง ไมราซึ่งเป็นลูกผสมของดาวลูกไก่เพนอาเดียนและซีเรียสบีและนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีโปรแกรมโฮโลแกรมแบบหลายมิติ เธอตอบคำถามเกี่ยวกับสาเหตุที่คนที่มีหมู่เลือดโอลบว่ามีแนวโน้มที่จะถูกลักพาตัวมากกว่า สิ่งนี้ดูง่ายมากคือหมู่เลือดส่วนใหญ่บนโลกเป็นชนพื้นเมืองยกเว้นกรุ๊ปโอที่เป็นกลุ่มของมนุษย์ต่างดาวนอกโลก ส่วนโปรตีนกรุ๊ปดีนั้นได้รับการออกแบบโดยชาวอนันนากิเพื่อให้กรุ๊ปโอเข้ากันได้กับกลุ่มเลือดของมนุษย์โลกอื่นๆจะเห็นได้ว่าถ้าโครโมโซมสองสปีชีส์ไม่ตรงกันความแตกต่างทางพันธุกรรมนั้นส่งผลให้เกิดลูกหลานที่ปลอดเชื้อและโปรตีนดีจะบรรเทาสิ่งนั้นหากคุณมีเลือดของคุณคือดีบวกถ้าไม่ใช่แสดงว่าเลือดของคุณคือดีลบ หากผู้หญิงชาวโลกที่มีเลือดกรุ๊ปดีลบตั้งครรภ์มีทารกในครรภ์เป็นกรุ๊ปเลือดดีบวกร่างกายของเธอจะผลิตแอนติเจนที่ส่งสัญญาณไปยังระบบภูมิคุ้มกันของเธอว่าทารกในครรภ์เป็นพิษ ร่างกายของผู้หญิงจะพยายามฆ่าลูกของตัวเองโดยสัญชาตญาณหรือที่เรียกว่าแท้งลูกเพราะโปรตีนดีนั้นรับมาจากมนุษย์ต่างดาวอนันนากินั่นเอง ส่วนยีนจากนอกโลกหรือยีนของเอเลี่ยนมนุษย์ต่างดาวที่ผลิตกรุ๊ปโอส่วนใหญ่มีอยู่ในร่างกายของมนุษย์โลกที่มีรูปร่างสูงผิวสีขาวบนโลกชาวยุโรปส่วนมากโดยมีความเข้มข้นสูงสุดในภูมิภาคบาสหรือชาวแบ็ก โดยที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกคือเลือดกรุ๊ปโอลบแต่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรของโลกไม่มีโปรตีนดีเท่านั้น ชาวอนันนากิคือเลือดกรุ๊ปโอลบและในการสร้างลูกผสมที่มีชนพื้นเมืองของโลกพวกเขาได้เพิ่มโปรตีนดีที่ช่วยให้เข้ากันได้กับกลุ่มเลือดของมนุษย์โลกและอื่นๆ เมื่อเวลาผ่านไปวิวัฒนาการตามธรรมชาติและการผสมข้ามพันธุ์โปรตีนดีได้ส่งต่อไปยังกลุ่มเลือดของมนุษย์โลกและอื่นๆทั้งหมด สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือกรุ๊ปเลือดชนิด เอ บี ก็เข้ากันได้กับการผสมพันธุ์เช่นกันแต่ผสมได้เฉพาะกับลูกผสมของชาวโลกและเรปทอยจากนอกโลกเท่านั้น ชาวไรรันหรือไรแรนพยายามกำจัดโปรตีนดีโดยหวังว่าจะทำให้เลือดกรุ๊ปโอปลอดเชื้อเพราะพวกเขาต้องการที่จะสร้างสายพันธุ์ลูกผสมใหม่ที่มีศักยภาพในการวิวัฒนาการที่ดีกว่า บางอย่างเกี่ยวกับโปรตีนดีจริงดีจริงก็คือมันทำให้ยากต่อการแยกตัวของมนุษย์ออกจากความหนาแน่นที่ต่ำกว่าหรือความถี่ที่ต่ำนั่นเองและจะสังเกตเห็นว่าร่างกายที่เต็มไปด้วยเลือดที่มีโปรตีนดีจะมีกระบวนการเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์อย่างเจ็บปวดทรมานมากยิ่งขึ้นนั่นเอง นี่คือเหตุผลที่ชาวไรรันหรือไรแรนต้องการช่วยลบมันออกเพราะมันเป็นการปิดกั้นวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณของมนุษย์โลกสำหรับคนที่มีกรุ๊ปเลือดดีลบเพราะมันจะง่ายขึ้นนั่นเอง กรุ๊ปเลือดโอลบเป็นกรุ๊ปเลือดพิเศษมันมีการสั่นสะเทือนของอนันนากิโดยไม่มีโปรตีนดีคอยปิดกั้นความสูงของความถี่และมีความเฉพาะเจาะจงที่คุณพบในกรุ๊ปเลือดหรือลูกหลานของพวกเขาแม้ว่ากรุ๊ปเลือดจะแตกต่างกัน คือมีผมสีแดงมีกระดูกสันหลังพิเศษมีสติปัญญาที่สูงขึ้นมีความดันเลือดที่สูงขึ้นมีสายตาที่ไวต่อแสงแดดมีความสามารถในการยกระดับพลังจิตมีลักษณะทางรูปร่างทางกายภาพและทางจิตที่ชัดเจนเหล่านี้ถูกจับคู่กับความชอบใจและเหมาะในการลักพาตัวมากที่สุด กลุ่มพวกนี้จะถูกลักพาตัวได้ง่ายกว่าเพราะมีความสามารถของสนามพลังงานในการเปลี่ยนความหนาแน่นได้ดี เลือดกรุ๊ปโอเป็นสายเลือดที่ตรงกับสายพันธุ์ของเรปทิเลียนสัตว์เลื้อยคลานเนื่องจากอนันนากิที่นำกลุ่มกรุ๊ปเลือดโอเข้ามาบนโลกเป็นสายพันธุ์สัตว์เลื้อยคลานเรปทิเลียน และถึงแม้จะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่ากับโปรตีนดีแต่กรุ๊ปเลือดโอลบก็มีความเป็นไปได้ทางพันธุกรรมที่ให้บริการตามวัตถุประสงค์และความต้องการของการสร้างเผ่าพันธุ์ลูกผสมหรือไฮบริดที่แข็งแกร่งขึ้น กรุ๊ปเลือดโอเข้ากันได้ดีกับการผสมพันธุ์กับสปีชีส์ที่หลากหลายเช่นเรปทอยและเกรตามเรปทิเลียนสัตว์เลื้อยคลาน แต่หากต้องการผสมพันธุ์กับมนุษย์โลกหรือเทอไรรันอย่างที่บอกต้องเพิ่มโปรตีนดีเข้าไปมีข้อเท็จจริงที่น่าสนใจที่ทุกคนอาจต้องการทราบเช่นกันเนื่องจากกรุ๊ปเลือดประเภทโอเป็นสัตว์จำพวกเรปทิเลียนสัตว์เลื้อยคลาน และเผ่าพันธุ์มนุษย์ต่างดาวมีความเกลียดชังที่จะกินเลือดของตัวเองพวกเขาจะไม่ลักพาตัวบุคคลเหล่านี้เพื่อเป็นอาหารแต่จะใช้งานสำหรับการค้าเป็นทาสและโครงการนำไปผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์เพียงเท่านั้น หมายเหตุมนุษย์ต่างดาวเรียกโลกของเราว่าเทอร่าและเรียกมนุษย์บนโลกของเราว่าเทอราน โดยบูสเดย์